สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะถูกอัปโหลดขึ้นใน เช้าวันที่ 2 มีนาคมนะครับ 2025 นะครับหรือ 2568 ตาม เวลาในบ้านเรานะครับ ฟุตบอลช้าง FA ครับนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับได้วันเวลาที่เรียบร้อยแล้วครับ ก่อนหน้านี้แอดมินลงไปแล้วก็ตกหล่นไป1ทีมแล้วก็ต้องขออภัยนะครับก็ แฟนบอลก็ ทักท้วงมาก็ขอบพระคุณมากครับมันก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ในการทำข้อมูลตกหล่นก็ทักท้วงมาครับแอดมิน ก็จะปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆครับ ฟุตบอล FA ครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ย จะเตะในวันเดียวรวดเลยนะครับไล่ตามเวลานี้เป็นต้นไปเลยครับ 17 นาฬิกา 18 นาฬิกา 18.30 ถึง 19 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยครับสมุทรสาครซิตี้นะครับทีมในไทยลีก 3 นะครับโซนภาคกลางทางโน้นนะครับก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวาทแคทนะครับนครราชสีมา FC นะครับตรงกับเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 9 เมษายนนะครับ คู่ที่2นะครับ 18.00 นะครับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับจงอางพยองนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัยนะครับผม คู่ที่3นะครับบิ๊กแมตช์เลยนะครับทูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ จะเปิดธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับโอ้มาเจอกันในโหมันติ๋งเลยครับอดีตโค้ชเก่าของเมืองทองนะครับโค้ชเดอะแบนนะครับเดอะแบนต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ 18.00 นะครับ คู่ต่อไปนะครับ สุรินทร์ซิตี้นะครับทีม จากไทยลีก3นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ 18.00 นะครับถ้าแอดมินเดานะครับสุรินทร์น่าจะเตะอยู่ที่สนามอะไรอ่ะศรีนรงค์นะฮะก็แอดมินเคยเป็นนักเตะเยาวชนทีมศรีสะเกษมาเตะที่นั่นบ่อยมากนะอย่างน้อย2ครั้งถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะครับ40 ปีที่แล้วนะครับตอนสมัยเป็นนักเตะเยาวชนอะไรประมาณเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาต้องมาเตะบอลสมัยนั้นเขาเรียกว่าโค้กคัพใช่ไหมฮะแล้วก็เยาวชนแห่งชาติหรืออย่างไรนี่แหละฮะคับคล้ายคับคานะครับแต่แพ้กระจุยกระจายครับไม่มีอะไร <laughs> น่าเนี่ยเพราะว่าทีมแอดมินก็สู้สุรินทร์ไม่ได้ครับสู้เจ้าภาพไม่ได้สู้เจ้าบ้านไม่ได้สู้นครศรีราชสีมาไม่ได้ก็แต่ว่า ของรุ่นศรีสะเกษในแอดมินเนี่ยจะอยู่รุ่นกับธนันชัยบริบาลหรือเจ้าเอนะครับเพื่อนแอดมินเองเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 เนี่ยนักเตะเยาวชนด้วยกันมาเขาอยู่ทีมบ้านเขาอยู่ที่ราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ติดทีมชาติในยุคนึงนะครับยุคน่าจะเป็นปีเตอร์วิทมั้ง แล้วก็เป็นแชมป์ซีเกมหรืออย่างไรนี่แหละฮะ แอดมินก็ได้พูดแห่ยืดอกเพื่อนเพื่อนผมเพื่อนผมเพื่อนผม แพร่ยูไนเต็ดนะครับ 18.30 นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนครศรียูไนเต็ดนะถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ไทยลีก2นะครับแพร่ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับ2ของตารางนะครับเป็นตัวเต็งที่จะขึ้น มา ไทยลีก1นะครับ ก็อยู่ในอันดับ1สนานนะครับมาฟอร์มหล่นๆช่วงนี้แหละฮะ เลยหล่นมาอยู่อันดับ2ให้อยุธยายูไนเต็ดขึ้นไปเสียบแทนในทีมอันดับที่1นะครับคู่ต่อไปนะครับ 18.30 เช่นกันนะครับจันทบุรี FC นะครับ ทีมจากไทยลีก2เช่นกันนะครับต้อนรับการมาเยือนของราชประชานะครับราชประชานี่อยู่ไทยลีก3นะครับในโซนภาคกลางเนี่ยฮะ 18.30 นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมว่าที่แชมป์ฤดูกาลนี้ครับว่าที่แชมป์ ไทยลีก1นะครับของฤดูกาลนี้ก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับเวลา 19 นาฬิกานะครับ มีนิดนึงนะครับที่ ลำพูนวอริเออร์นะครับที่บุรีรัมย์จะไปเยือนหรืออย่างไรในวันที่8นะครับบุรีรัมย์มาขอเลื่อนแล้วก็เลื่อนได้ แล้วก็ ในเพจของ ในกลุ่มของลำพูนก็บอกว่าจะไม่เข้าเชียร์หรืออย่างไรนี่แหละไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังกันไปเรื่อยๆนะครับนี่คือข่าวสารนะครับข่าวสารกันต่อเนื่องนะครับ สุดท้ายนะครับคู่ที่8นะครับสุพรรณบุรี FC นะครับต้อนรับการมาเยือนของราชบุรี FC นะครับเมืองโอ่งนะครับ 19 นาฬิกานะครับสุพรรณบุรีนี่อยู่ไทยลีก2ครับอยู่ท้ายตารางเลย มีสิทธิ์หล่นไปที่ไทยลีก3หรือไม่ติดตามรับชมกันนะครับในฝั่งนั้นส่วน แอดมิน ได้ยินเสียงนกพิราบอยู่ตรง สังกะสี กันศาสตร์ของแอดมินโอ้โหสุดๆเลยครับต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับแอดมินไล่เป็นร้อยรอบเดี๋ยวมันก็ใหม่ลูกมันอยู่ตรงนี้อ่ะแชร์ให้กันฟังนิดเล็กน้อยๆนะครับ อ่ะ ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับวันที่9เมษายนนะครับผมติดตามรับเชียร์กันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับสวัสดีครับ